ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับ FC ทั้งในและต่างประเทศค่ะ วันนี้แม่แก้วพามาชมหอมแบ่งบัวเลยค่ะเนาะ พันธุ์หอมแบ่ง ตรงนี้ที่แม่แก้วมานี่มันจะได้อายุได้ 20 วันค่ะเนี่ย ปลูกในนา มันจะแตกกอดีมากเลยค่ะนี่ ดินนาเนาะ มันจะแตกกอดีมากเลย ของแม่แก้วปลูกได้แค่ 10 วันค่ะ อันนี้ 20 วันค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูที่ 10 วันค่ะเนาะ ที่ได้ประมาณ 9 วัน 9 วัน 10 วันนะคะ นี่ค่ะ ปลูกในทุ่งนาค่ะ เป็นสวนของคุณกระโทกค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ได้ 10 วันปลูกพร้อมกันกับของแม่แก้วค่ะนี่ ในต้นอ่อนเราก็จะปลูก แล้วก็จะแตกออกมาแบบนี้เลยค่ะนี่ อันนี้ปลูกพร้อมกันนะคะ นี่ค่ะ ปลูกในทุ่งนาเลยค่ะ สวนนี้ก็จะปลูกเป็นสวนผสมผสาน เป็นโคกหนองนาจ้ะ ทำนาไปด้วย พอหน้าแล้งเราก็มาปลูกผัก ปลูกหอม ปลูกดาวเรืองค่ะ เขาจะปลูกดาวเรืองเป็นส่งทุกวันพระนะคะเนาะ เดี๋ยวแม่แก้วจะพาไปดูดาวเรืองค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูดาวเรืองนะคะ อันนี้อายุได้ 10 วันค่ะ ส่วนแม่แก้วขึ้นปกนี่เป็นได้ประมาณ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูในเข่งค่ะ นี่หน้าแล้งเนาะ หน้าแล้งก็มาปลูกในนากันค่ะเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูดาวเรืองค่ะ อันนี้ปลูก เขาก็ปลูกขายประจำกันค่ะ ได้ยินเสียงชัดไหมคะ ปลูกดาวเรืองทำดอกไม้กำขายค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูในเข่งแล้วก็ในกล่องโฟมค่ะ งามมากเลย ต้นใหญ่อวบค่ะ แม่แก้วมาเอาพันธุ์ที่นี่แหละ เขาแนะนำแม่แก้วค่ะ แม่แก้วก็เลยพามาดูค่ะ ด้านข้าง เนื้อที่ประมาณ 2-3 ไร่เนาะ แม่แก้วลืมถามไปว่าเนื้อที่เท่าไหร่ เดินไปตรงไหนล่ะ เดินไปทางนานี่ เดินไปทางนาเนาะ มีฝรั่งนะคะ แม่แก้วเคยมาหน้าฝน มาถ่ายคลิปให้ดูแล้ว วันนี้แม่แก้วมาไลฟ์สดให้ดูค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ปลูกในยางรถยนต์ค่ะ ตรงนี้ปลูกเป็นยางรถยนต์ สวัสดีค่ะ แม่แก้วอาจจะมองไม่เห็นนะคะเนาะ มองไม่เห็นตัวหนังสือก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะ สวัสดี FC ทั้งในและต่างประเทศค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ปลูก อันนี้ปลูกได้2 วันค่ะเนี่ย ปลูกได้2 วัน นี่ปลูกในเข่ง ตรงนี้จะเป็นน้ำหมักค่ะ นี่ค่ะ ปลูกในเข่ง นี่ค่ะ ปลูกในเข่ง สวัสดี14 ล้านดวงใจค่ะ แม่แก้วพามาชมแปลงหอม แล้วก็ปลูกในแปลงที่ปลูกในตะกร้าด้วยค่ะเนี่ย ต้นใหญ่อวบมากเลยค่ะเนี่ย นี่ปลูกในตะกร้าค่ะเนี่ย เนี่ยสูงมากเลยค่ะ
ดูให้ด้วยด้วยค่ะ
อ่อนมะละกอ <laughs> ปลูกในเข่งนี่มันสวยเนาะ
ใช่ มันโตเร็วมากเลยค่ะ อันนี้แค่ปลูกในแค่10 วันนะคะเนี่ยในล้อรถเนี่ย
เออ
10 วัน
ทุกวัน
ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยค่ะ
เนี่ย เนี่ยกล่องโฟมนี่นะ
กองโฟมในเดือนกว่า
สูง เดือนกว่านะ
ค่ะ
เนี่ยในกล่องโฟมนี่ต้นใหญ่มากเลยค่ะนี่
ลองดูเลยก็มือเฮาน่ะระดับเฮาดูไกลๆถ่ายไกลๆก็มือเฮาน่ะมันขนาดนี้นะ
โอ้ นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ อันนี้มันยังไม่ขึ้นเนาะ
อันนั้น10 วันค่ะ10 วันยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยยังไม่ลอกกาบใบเขาเลย
อันนี้10 วัน นี่นี่นี่
ถ้าลอกกาบใบเขาใหญ่งามเหมือนกัน
ฮะ เพราะเดี๋ยวนี้ก็เด็ดดอกออกไม่ได้เด็ดต้นมันออกแล้ว
เออนะเมื่อวานเก็บดอกให้เขาเมื่อวานในดอกดังใหญ่เท่านิ้วก้อยนะดอก
เนี่ย
โอ้กันออกมา
เดี๋ยวจะพาไปดูดาวเรืองค่ะเนี่ย เดี๋ยวพาดูสวน
ต่อไป
ไหนให้ทำอะไร
ไม่ฉันนี่ปิดประตู
อ๋อเอาปิดเลย
stop ไว้ค่ะ
นี่ค่ะ
stop ไปก่อนแล้วค่อยไปดูสวนของเรา
เกษตรตามรอยพ่อ ใครเนาะนี่มองไม่เห็น
อันนั้นไลฟ์สดนี่เมื่อกี้นี่
ใช่ ไม่เป็นไรเดี๋ยว คนกำลังมาดูเยอะ ตามรอย ก้าวตามรอยพ่อยินดีต้อนรับสวนผสมผสาน ไปขับซาเล้ง เดี๋ยวจะพาไปดูดาวเรืองค่ะเนี่ย เดี๋ยวแม่แก้วปิดเสียงแป๊บหนึ่งนะคะ แม่แก้วจะขับมอไซค์ พาไปดูดาวเรืองค่ะ ขึ้นสัก15 นาที ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ10 ล้านดวงใจกับ1เลิฟนะคะ จะได้6 นาทีแล้วนะ ไม่รู้จะ <laughs> เดี๋ยวแม่แก้วปิดเสียงแป๊บนึง จะลดหรือจะตัด
อันนี้ตัดก่อนค่อยลด ถ้างั้นดอกเขาสิเน่าแล้วเขามีชนะเขาต้องตัดก่อน
อ๋อ ตัดก่อนค่อยลดเนี่ย
ถ้าโดนน้ำปุ๊บเขาดอกเขาเปื่อยเด้
อืม
ดอกเขาสิเปื่อย
ตัดเอาใส่ไอ้กล่องโฟมไป ใส่
ค่ะ ใส่น้ำแข็งค่ะ
อืม
ดอกงามดอกโต
งามเนาะ
นั่งใกล้ๆถ่ายใช่
ฟังนี่ใหญ่เนาะ
อันนั้นฝั่งนี้ก็เก็บแล้วเน้องหมูว่านี่เหลือฝั่งนู้น
เนี่ย อ๋อ อันนี้แถวนี้ยังไม่เก็บเนอะดอกใหญ่
หอมเด้ค่ะมาเนี่ยหอมตอนเช้ามาเป็นผึ่งเด้ผึ่งออกนะตอนเช้า
ๆหอมเนาะ อ๋อ หอมหอม
หอม
ขนาดแรงยังก็ยังนี่
มันเป็นอาชีพของเรา
อืม
คนไหนไม่รู้ก็มามายี่ช่วยตัดวะละพอนี่มาเด็ดไม่ได้
อ๋อ
ฉันเอากรรไกรหน่อยตัด
อืม
ดอกใหญ่ดอกน้อยเวลาเก็บเนี่ยเขาจะดูใจนี่ก่อน
อืม
ก็ได้อันนี้ดอกเต็ม ถ้าดอกไม่เต็มก็แบบนี้เนาะ
อืม
เขาดูใจก่อนนี่
ดูใจมัน
เนี่ยเวลาเก็บใช่ถ้าไหนดอกเถาหลายเขาก็คือขนาดนี้เขาไปทำปุ๋ยนี่
ให้มันเต็ม อืม
นี่แบบนี้ไปทำปุ๋ย
บานมันบานเกิน
ทำปุ๋ยน้ำหมัก ใช่ เอาไว้ตั้งหาก เดี๋ยวเก็บทีหลัง
อืม
ตัวไหนที่มันดอกสวยก่อน ถ้ายังให้อยู่ในนานก็ เด็ดปุ๊บพรุ่งนี้ใส่ปุ๋ยค่ะ
อืม
ถ้าไม่ใส่ปุ๋ยเขาอยู่กับเองไม่นานหรอกเด้
ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ย16 16นี่แหละ
เอาหลดลูกใส่ไต
ใส่ใจค่ะ
ใส่ไตแล้วเองก็หลดทับ
ใช่
แล้วว่าหน้าร้อนหน้าหนาวเองก็ใส่ได้ปุ๋ย
ถ้าเป็น ใช่ หน้าร้อนหน้าหนาวว่าทำแบบนี้ เพราะว่าเองทำมานานแล้วเนาะทำมาเกือบ 3 ปีแล้วเนาะ
อืม อืม
ปลูกดอกไม้ก็เลยรู้นิสัยเขาน่ะ เป็นยังไง
สวยเนาะโอ้ยดอกเต็มเลยเนี่ย
ใช่ ดอกหลาย
หน้าหนาวมันจะดอกสวยกว่าหน้าแต่ว่า
ว้ายอันนี้มันรอบที่ 16แล้วค่ะนี่
เนี่ย
ใช่เขาเก็บรอบที่16แล้วเนาะ
หน้าฝนมันจะดอกใหญ่กว่านี้เนาะนี่หน้าหนาว
หน้าฝนเขาจะรอดอกดกจริงอยู่แต่ว่าใหญ่กว่านี้จริงแต่เขาดอกเขาจีลายเด้
อ๋ออ๋อ อ๋อ
เพราะว่าเขาโดนไอ้โดนฝนเม็ดฝนนี่มันจะกระแทกเนาะมันจะทำให้ลายมันทำยากด้วยนะฝน
อืม อืม
อืม ดู ทำไปเนาะคนถ้าใจไม่รักทำไม่ได้เด้ของเกินร้อยจริงๆหอมเด้
อืม หอมเนาะ
ตอนเช้านี่เป็นผึ่งเด้มาจากทางไหนมาตอมเต็มเด้ผึ่งอ่ะ
อืม ดูดอกใหญ่ใหญ่ดอกสวยๆค่ะ
ขนาดรอบที่16เดี๋ยวนี้น่ะเก็บน่ะ
อืม
แต่ละต้นเขาได้2 เดือนจริงนะ
มันเครื่องแดดไง
จ้ะหันไปทางนู้นค่ะ
ไม่รู้มัน หันไปทางนู้นเลยเนาะ
ใช่
ผึ้งเต็มเลย ปลูกดาวเรืองสร้างรายได้ ปลูกหอมเบย หอมแบ่งบัวเลยสร้างรายได้จ้ะ สวัสดีค่ะ เจ๊ตุ่ม เจ๊ตุ่มพารวย แต่ว่าคนข้างบนนี่ชื่ออะไรเนาะ มองไม่เห็นค่ะ ขอบคุณมากนะคะ เหมือนป๊อปปี้อ่ะ ตัวพีขึ้นก่อนอ่ะ <laughs> ภาษาอังกฤษเนาะ
แต่ยังไงก็ อ่านผิดอ่านถูกก็ขอโทษขออภัย
แม่น้องแม่น้องสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ สามคนละ แดดมันจัดค่ะเนี่ย พามาชมดาวเรืองค่ะ เดี๋ยวอยู่ร่มก่อน นี่ตรงนี้ดีกว่า สวย สวยไหมคะเนี่ย ดาวเรืองสวยสวยค่ะเนี่ย เดี๋ยวแม่แก้วจะทำเป็นไฮไลท์ให้ดูอีกรอบหนึ่ง แม่แก้วใส่ประแจให้แล้วนะ นี่ค่ะกำลังมาดูยายน้อยอัมพรกอกกระโทก
สวัสดีค่ะ
เก็บ
อำพรกรอกวัโทค่ะ
นี่ค่ะ
เก็บดาวเรืองอยู่ เก็บไปรอบที่16แล้วค่ะ ก็ยังงามอยู่นะคะ
10รอบที่16
16ค่ะรอบ้ที่16แล้วจ้ะ
โอ ก็ยังงามอยู่นะ
รอบแรกเนี่ยเขานี่ดอกโตมากๆเลยประมาณ 10เซนนะคะ10เซนแต่ตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณจาก7เซน6เซนอยู่ประมาณนี้แต่ก็ยังได้อยู่เพราะว่าเอาไปลอยมาลัยได้นะคะ
สวย
เนาะยิ่งทำยิ่งสนุกค่ะทำเกษตร
นะ นะ
<laughs> ไม่มีวันหยุดมันเป็นงานของเราเองเป็นงานของเราเองแต่สนุกมากๆค่ะได้เงินทุกวันก็เลยเพลินเนาะชอบค่ะคนไหน
ปลูกทุกเท่าไรนะ20 วันปลูกลงทีหนึ่งใช่ไหม
ยี่ ใช่ค่ะ 20วัน25 วัน
ที่ ถ่ายมาจากโน้นแปลงหอม
ใช่เพราะว่า
เพราะว่ามันต้องหมุน
คือว่าไม่ให้ขาดนะคะ
ต้อง ไม่ให้ขาดไม่ให้ขาดคือเราปลูก
ไม่ให้ขาดดาวเรืองเพราะว่าเราเป็นอาชีพของเราแล้ว
ใช่
เราบ่ต้องไปหาดอกไม้ทางอื่นมิฉะนั้นเราต้องปลูกทุก25วัน
ปลูกทุก25 วัน
ใช่แล้วเราก็เก็บดอกดาวเรืองทั้งปีค่ะเก็บดาวเรืองทั้งปีทำแบบนี้ดอกน้อยก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเรามาลอยมาลัยทำอุบะได้นะคะยิ่งทำยิ่งสนุกค่ะแรกๆก็ไปส่งเขาอยู่เด้เป็นร้อยละร้อยละเนาะแต่ตอนนี้ไม่ได้ค่ะพอทำเป็นกำเป็นมาลัยเองทำแบบนี้เขาก็มีลูกค้าประจำเลยค่ะ
สวย
ค่ะ
ถ้าตอนเช้ายิ่งสวยเนาะ
สวยมาก
ตอนนี้มันแดด แดด
แดดร้อนมากแต่หั้นเราต้องรีบเก็บนะ
บ่าย ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ มาให้กำลังใจยายน้อยอัมพรกอกกระโทกค่ะเนี่ย
ขอบคุณค่ะเก็บดาวเรืองค่ะเก็บ
ในเพจช่องสีฟ้าฝากติดตามด้วยค่ะ
ฝากด้วยนะคะ
อัมพรกอกกระโทกค่ะช่องสีฟ้านะคะ
จ้ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณ
เต็มตะกร้าละแป๊บเดียว
คอมเมนต์นะคะ แป๊บเดียวค่ะ
เดี๋ยวทำไฮไลท์สักหน่อยอ่ะเนี่ยตะกร้านะโอเค ถ้าเราขึ้นไลน์อ่ะ ถ้าเราไม่ได้ถ่ายคลิปอ่ะ เราทำกดตรงสี่เหลี่ยมน่ะทำเป็นไฮไลท์มันก็จะขึ้น5 นาที5 นาทีแล้วทีนี้มันก็เองก็ปล่อยเป็นคลิป
อืม อ๋อ
แต่ถ้าเองต้องไปเข้าไปหลังบ้านนะ ถ้าตอนนี้มันก็จะไปเป็น มันจะไปเป็นส่วนตัวน่ะ
อ๋อจ้ะ
พอเราเข้าไปตรงไอ้หกเหลี่ยมหกเหลี่ยมเราก็ไปกดเป็นสาธารณะ
อืมเป็นแบบนี้
มันก็จะเป็นไฮไลท์ขึ้นไป สวัสดีค่ะ คุณเศรษฐี
อืม
ขอบคุณค่ะ มาชมดาวเรืองสวยๆค่ะ คุณเศรษฐี ไม่ค่อยได้ออกมาค่ะ <laughs> ไม่ค่อยได้ออกมาไลฟ์ข้างนอก ขออนุญาตใส่ประแจนะคะ ใครไม่เอาเดี๋ยวจะไปถอดให้เด้อ ขอบคุณมากค่ะ แป๊บเดียวได้ตะกร้าหนึ่งล่ะ สวยเนาะ มันจะถ่ายตรงร่มเด้อ ตรงร่มสวย
ต้องอดทน
อดทน อดทน เดี๋ยว ได้กี่นาทีแล้ว ได้ไฮไลท์แล้ว 16 นาทีแล้ว เอาสัก 20 นาทีแล้วแม่แก้วก็จะลงนะคะ แล้วก็จะทำคลิปช็อตหน่อยหนึ่ง <laughs> ขยันมากๆเลยนี่ เขาเรียก
สนุกนะ มันสนุก มันเลยหาย
เกษตรวัยเกษียณเนาะ จ้ะ อยู่โรงงานมา มันก็ออกมาไม่รู้จะทำอะไรเนาะ
จ้ะ
ออกมาทำเกษตรเลยดีกว่า
เป็นนายตัวเองค่ะ
เป็นนายตัวเอง อยู่โรงงานมันก็เป็นลูกจ้างเขาเนาะ เนี่ยค่ะ อาชีพอยู่บ้านเรา
ยิ่งทำยิ่งสนุกเลยค่ะนี่ เพราะว่าลูกค้าหลาย เขายิ่งก็สนุก
ลูกค้าเยอะ อยู่ที่
บ้านเข้า
บ้านเข้า ตำบลประสุข อำเภอชุมพวง จังหวัดโคราชค่ะ จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ขอบคุณมากค่ะ แม่น้องเล สนใจไหมนี่ ดาวเรือง
<laughs> สนใจไหมคะ มีมาลัย มีเป็นช่อเป็นกำก็มีค่ะ ทุกวันโกนต้องส่งลูกค้า ทุกวันโกนค่ะ
ส่งออนไลน์ได้นะคะนี่ เดี๋ยวจะส่งไปให้คุณเศรษฐีนะ สักตะกร้าหนึ่งเอาไหมคะ <laughs> ส่งให้แม่น้องเลตะกร้าหนึ่งค่ะนี่ สวยสวย นี่ขนาดเก็บไป 16 รอบแล้วนะนี่
16 รอบค่ะ 16 รอบ
16 รอบ
ใช่ แต่ละต้นปลูกได้ 2 เดือนค่ะ
แต่ละ
ต้น 2 เดือน หนึ่ง ใช่ ปลูกได้
แต่ละต้นได้ 2 เดือนกว่า
ใช่ แต่ละต้นนะ แต่ว่าเราต้องตัดปุ๊บ เราต้องใส่ปุ๋ยเลยนะคะ พรุ่งนี้ใส่ปุ๋ย
ตัดปุ๊บแล้วต้องใส่ปุ๋ยเลย
ใช่ พรวนดินใส่ปุ๋ยอีก รดให้ชุ่มเนาะ ทีนี้เขาจะเป็นแบบนี้ ดอกเขาจะโตนานด้วยค่ะ
ใส่สูตรเดียว สูตร 16 16 ใช่ 16 ค่ะ สีฟ้าสูตรเสมอนะคะ
สีฟ้าสูตรเสมอ สูตรอื่นไม่แนะนำ เพราะว่าเคยใช้อันนี้มาตลอด
ไม่มีปุ๋ยอื่นเลย มีสูตรนี้ ไม่ สูตรเดียว
เพราะว่าสูตรอื่นๆ มันไม่โอเคนะคะ ดอกมันไม่ทน
แล้วก็ ปุ๋ยขี้วัว แล้วก็ปุ๋ย
โดโลไมต์ขี้วัว
ขี้หมู
ขี้หมูค่ะ
โดโลไมต์ ขี้หมู ขี้วัว
ใช่
<laughs> คุณเศรษฐีบอกหัวเราะมาว่าไงคะ มองไม่เห็นเลยตัวเล็กๆ เอาไป เอาไปอะไรนะ เอาทะลุหน้าจอไปนี่แหละ <laughs> โยนส่งไปเมืองนอก ทะลุหน้าจอนี่แหละ <laughs> เสียงแหบแล้วเนี่ย ตากแดดจัด โยนทะลุหน้าจอเลย เดี๋ยววันหลังจะไปถ่ายดอกมะม่วงให้ดู แล้วก็ดอกสะเดา ไปเก็บสะเดา วันนี้มาดูดาวเรืองก่อนนี่ สะเดาเต็มเลยนี่
สะเดาสองต้น
สองต้นเนี่ย อยู่ตรงริมทางนี่ ต้นดอกงามงาม ขอบคุณทุกดวงตานะคะ ขอบคุณ FC ทั้งในและต่างประเทศค่ะ ที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ <laughs> คุณเศรษฐีชอบใหญ่เลย หัวเราะใหญ่เลย <laughs> แม่ทองเลก็ให้หัวใจกอดๆ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจะสอนยายอำพรทำยูทูบอยู่เนี่ย
จ้ะ โอ้ ทำยูทูบอยู่ใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ ยูทูบ
อยากทำมั่งเลย อยากทำ
อยากทำมั่ง อยากทำมั่ง อยากไลฟ์สด
ทำยังไม่เป็นเลยค่ะ สอนด้วยเด้อ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
สวยเนาะ 20 นาทีแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ เจ๊ตุ่มพารวย ขอบคุณคนที่เข้ามาคนแรกด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ เดี๋ยวแม่แก้วจะลงไฮไลท์ไปสักช็อตหนึ่งนะคะ พามาเก็บดาวเรือง ตรงหอมไม่ได้ทำไฮไลท์เนาะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยว
โอเค โอเค ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ
สวนดาวเรืองอยู่แล้ว โอ้ สวนต้นหอมอยู่แล้วฝั่งนู้นค่ะ เลยทำสวนต้นหอมฝั่งเนี่ย ดาวเรือง ทำสองสวนค่ะ